มาเปิดหมายอ่างเก็บน้ำครับ <coughs> หมายใหม่ จะมีตัวไหม กับไม้นี่ ติดตานู้นครับ กัดมาเถอะครับ หนึ่งตัวครับ โอ้โหกัดกระชากไปเลยตัวนี้ ตามมากัดครับ ครับผม สายปลา ก็โอเคแล้วครับ สามสี่ขีด กับการเปิดไม้ใหม่ สุดยอดครับผม กับกบยางjackzoสีเขียว ฝากไว้ด้วยครับ เวิร์กนี้ดูครับ กัดครับ อยู่ครับ ไซส์ก็ สองขีด ครับ ไซส์ก็ขีด สองขีดได้ ครับ กัดกบยางjackzoสีฟ้าครับ ตัวนี้เล็กครับเดี๋ยวก็จะปล่อยครับผม สุดยอดครับผมกบยางjackzo ปล่อยครับ ไป ปล่อยไปแล้วครับผม สุดยอดครับ